กำลังใจให้แม่นางหน่อยนะคะ โอ้โหลูกชายไปพี่ฟอร์มมาให้น้องหน่อยน้องสวัสดีครับแล้วอ่ะ
ตัว
เอาวะปฏิ น้องถึงไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้เดี๋ยวพี่เขา
ไป
แม่หนูยังไม่ได้ของครับเลย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
แม่เขาอยากได้เพลงมันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> เอาป้อนเลยเอาป้อนน้องเลยเอาไปป้อนเอาไปให้สาวฝั่งนู้นด้วย
จะแล้วทำไม ทำไมพี่จะหลับตาแล้วก็ป้อน
พี่ฝ้ายเอาไปอ้อมไปฝั่งนู้นให้แม่ด้วย
ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องพิมพ์
วาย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 
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจฝ้ายไม่ต้องปีน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณศศินะอันนี้จ่อยตัวจริงแล้วนะคะ
อะไร
ช่วงหัวค่ำนั้น <laughs> ช่วงหัวค่ำนี่ไม่ใช่จ่อยตัวจริงนะอันนี้จ่อยตัวจริงมาแล้วนะคะ
ที่ตึงมัน
สวัสดีนะคะคุณกรณ์ พี่ทำดีๆ จ่อยยังไม่นอนค่ะ ยังไม่นอนเลยอันนี้ก็เลยเอากล้วยหอมมาป้อนนะคะ
อู้แม่หนูเป็นคนใน
พี่ฟอร์มไปทางนู้นพี่ฟอร์มไปทางนู้น
แม่หนูเป็นคน
เอาไปให้สาวฝั่งนู้นเลย
ไอติมครับ
ครับไปให้สาวฝั่งนู้นไป
ใช่ค่ะมันเป็นคนไอติมที่แสนนุ่มนวล Let it go
จอยยังไม่นอนเลยครับ
Let it go Let it go Let it go
คือถามโอ้เขียดเขียดเขียด
I want something
เขียด พี่ฝายพี่ฟอร์มป่อนกวยประทันใจ
now. Go.
นี่แม่ฟ้าแม่ฟ้า เหมากล้วยเอากล้วยหอมให้กินนะครับโอ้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  เอาให้น้องเร็ว แผลหายหรือยังแผลแห้งแล้วค่ะ
พ่อไม่ผม
พี่ฟอร์มไปทางนู้นน่ะ อาจารย์ไม่ไปหัวหินกับพ่อแล้ว ไม่ได้ไปครับพ่อแอบหนีเที่ยวครับ
พ่อก็เป็นบ้าเลยเนาะ
หนูอยากให้พ่อกลับมามากกว่า
<laughs> พ่อแอบหนีเที่ยวครับ
ดีไหมคะแม่วันไหนพ่อจะกลับ
โอเล่ลูก
ให้จอยอยู่กับพี่ๆครับอยู่กับแม่แล้วก็พี่ๆนะครับ
มาวันที่รู้ว่าวันพฤหัสบดี ไม่ถึงไง วันเสาร์
อังปีหลงอังปีเร็ว
มาเยาน้อย
เร็วๆเอาวางลงเดี๋ยวน้องก็มา
ปังปังปังเจ๊
เดี๋ยวน้องมาแล้ว สวัสดีนะคะทุกคน ใครไม่สะดวกแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ
แม่คะแม่อันนั้นมันเก่งการกระโดดกินกล้วยไหมคะ
ค่ะ เอาให้น้องหน่อยฝ้าย
เอ็มตัก
ไฟอุ้ย เอาไฟกระสอบนะ ลูกขนอนกระสอบ
มันไส้เวลาจ่อยงอน <laughs> วิ่งอ้อมคอก <laughs> ใช่ค่ะ
ทำกระสอบ
คนอะไรงอน คนอะไรงอนเปลืองพื้นที่มากเลย
กระจอก
จริงๆนะคะพี่ศศินา
มีใครโยนให้อาน่ากิน
คนอะไรงอนเปลืองพื้นที่มากเลยงอนทีอะวิ่งรอบเลย คุณแม่ก็ได้กินนะพี่ๆเอาไปถึงคุณแม่นะ
แต่หนูถึงอาหน่อย
ใช่ ให้กินกล้วยก่อนนอน
แม่คะแม่อาน่อยกินข้าวเหมือนกับคนมากเลยค่ะแต่อันนั้นมันจะกินกล้วยกับมัน หนูโยนไม่สุดเท่าไหร่แต่โยนไม่ได้
พอไปกินน้ำโยกับไปกินน้ำโยกับติดหลังคา
ช่วงดึกๆจ่อยตัวจริงมาบอกฝันดีนะครับ <laughs> ช่วงค่ำๆแล้วจ่อยตัวปลอม ก็พ่อไปธุระเนาะก็ถือโอกาสแบบช่วยเหลือกันไปในตัวเลยนะคะ เพราะว่า
เอาว
มองดูแล้วก็
แม่คะฝนยัง
ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ นี่เด้เหลือเต็มเลย ตั้งหลายถุงอะลูก เหลือตั้ง3-4หวีเน่จะแย่งกันทำไม
โอ้โหมีเยอะมากจะปวดแม่คะแม่มันมีอันกล้วยพวกนี้มันนุ่มค่ะ
ไม่เป็นไร
โอโน
พี่จะหัก
แม่ครับเมื่อกี้แม่ตอนเราจะโยนมันโดนหลานน้อยตะกอนแล้ว
ยายหลาน แสดงแล้วจ่อยผูกที่เดิมยายหลานแสดงแล้วจ่อยผูกที่เดิมไหม
ใครหยุดหลังได้บ้าง
ยังไม่มั่นใจค่ะ เดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวรอดูพ่อกลับมาก่อน
ยืน
เพราะว่าแต่ว่าก็จองตรงพี่เมย์ไว้แล้ว
ได้โยนให้มันใจ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้
ครับผม มาดูนะพี่
ไป
ถ้าไม่ได้ก็คง
โย
ไปดูนี่
ต้องผูกที่เดิมไปพลางๆก่อนนะคะ
ฟ้าพี่โยถึงหน้าผากกันน้อยเลย
ยังไงก็ต้องรอพ่อกลับมาอีกทีนึงเนาะ
ไอ้พวก อุ้ยอุ้ย
รักอาจ่อยเดอะแก๊งรุ่นแรกๆ
เมื่อกี้นั่นลงทำไม
ขอบคุณค่ะคุณลังสีมา
มีใครรักอาจอยบ้าง
เอาไปให้สาวด้วยฟอร์ม
แม่ค่ะมันนุ่มเกินไปนะคะ
นะแม่บอกว่าไม่ถึงไออ้อมไปทางนู้น
จริง
โยนไหม
ไม่ได้มาส่งเข้านอนหรอก มาดูจอมดื้อมากกว่า <laughs> มากับพี่เจน ป้อนกล้วยหอมค่ะ ป้อนกล้วยหอมลูกชาย
เจนครับ
เออป้าเจนครับ
ป้าเจนครับ อุ้ย สนใจลูกแม่
ฝ้ายเอาให้เลยฝ้าย
ไม่เอา
ฝนตกไหมไม่ค่ะ ไม่ตกเลย วันนี้มีป้อนกล้วยเหรอ ไม่ค่ะพี่เจนป้อนธรรมดานี่แหละค่ะ ให้ลูกชายเขากินก่อนนอน พอดีมีกล้วยหอมก็เลยกล้วยหอมมาป้อนให้เขากินก่อนนอน ประมาณ 4-5 หวีใหญ่ๆ
อีอันเวนไม่เอา
หวีเท่าไหร่
อุ้ย
โอ้ย ป้อนธรรมดานี่แหละค่ะพี่เจนค่
อุ้ยนี่เยอะสุด ไฟ
แม่คะหนูบีบด้วยมันก็เลยดู
ะ น้องฟอร์มเสียงอ่อนเชียว <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้เยอะสุดไฟ
อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆจ้ะจ่อยน้อย
เฮ้ยมันยังเหลือเต็มเลย
ขอบคุณค่ะอะไร
ว่ามันยังเหลือ
เอาแล้วก็เอาถุงไปใส่ขยะ
ก็ค่ะแม่อันนี้มันอันเน่าค่ะ
ไม่เน่า มั่วแล้วพี่ฝ้าย
หนูช้าง
เป้เป้เป้ไอ้เดเวไอ้เดเว โนเป้แควบิ๊กแม่ไม่ใช่แม่
เก็บถุงไปทิ้งขยะด้วยลูก อันนู้นถุงหนึ่งทางนู้น
ช่วยพี่ด้วยมันเต็มนะ เฮ้ย
เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกก็ได้กินไม่ค่อยเยอะเนาะ ได้กินอยู่แค่2เวลา ถ้าออกไปข้างนอกก็จะได้กินเรื่อยๆ ก็แม่นางก็เลย เอามาป้อนตอนก่อนนอนด้วย
จึ๊บจึ๊บ
น้องฟอร์มคิดถึงป้าเหรอ ป้าดุนะ ฟอร์มคิดถึงป้าเจนเหรอ ป้าเจนดุไหนคิดถึงไหม
ไม่คิดถึงแล้ว
คิดถึงนะ
ไม่คิดถึงแล้ว
คิดถึง
<coughs> เอาใหม่คิดถึงป้าเจนไหมนี่
คิดถึง
คิดถึง
โอ้โห
คิดถึงป้าเจน
ไม่ไปดูร้อน
ถามป้าเจนเมื่อไหร่ป้าเจนจะมาหาสักที
อยากได้เป็นมาเปลี่ยนฉันไม่ไหวแล้วว่ะ
หนึ่งสองสาม
ปาตีน้อย
กลัวป้าเจนตีไหม
ไม่กลัวหรอก
ไม่
พลันเก่งกระดูกก็แก่น
โอ้โหเอาเก็บถุงไปทิ้งขยะให้แม่ก่อน นี่ถุงหนึ่งพี่คะ ล้างมือด้วยนะคะ มาค่ะ มาดูจ่อยตัวจริงกัน <laughs>
พ่ออย่าขับพ่อจะเดินหลับตาไหมเดินหลับตา
ช่วยเหลือกันเนาะชาวช้างไม่ทิ้งกันก็ เห็นเขาไลฟ์สดขายไม่ค่อยจะได้เยอะสักเท่าไหร่พวกเบิร์ดก็เลยบอกช่วยเขา
แล้วก็จะไป ไปแม่
อะทำไงอะทำไงอะทำไงเลย
แม่มันไม่ต้องแกล้งหนู
ฝันดีนะคะลูกฝันดีเช่นกันค่ะ
มีอีก มีอีก
โอ้โอ้โอ้ช้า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 
มันจะให้คุณแม่ โอ้โน
ตั้งใจจะไปสงกรานต์ 11 ถึง
อะไร
15 แต่ว่าผู้ว่า surin ประกาศกักตัวเลยเบรก <laughs> เหยียบเบรกเกือบไม่ทันใช่ไหมคะ
อุ้ย อย่าไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่อย่าให้แม่เป็นคนถ่ายคลิปเอง
นี่เหลืออีกถุงใหญ่หนึ่งนะคะอันนี้กล้วยน้ำว้านะ
กล้วยน้ำว้า
เมื่อกี้ กล้วยหอมไปแล้วนี่กล้วยน้ำว้านะเหลือถุงใหญ่หนึ่ง
พลังกล้วยน้ำว้า
พลังกล้วยน้ำว้าว้า
อุ้ย ตัวไกลจัง
เอาใหม่โยนให้คน
โยนถึงอะน้อยไหมถึงค่ะถึง <laughs>
นะคะแม่เอามาโยนไกลมากเลย
เขาอยากโยนพี่ๆเขาอยากเล่นสนุก
โอ้ย
ให้หายไปไหนแล้วเอ้า
นู่นไปเก็บมา
เมื่อกี้หายไปไหนเมื่อกี้เนี่ยก็มาตกไง
เออป้าเจนจองแล้วฟอร์ม ป้าเจนจองถุงนี้แล้วเจาะฟอร์ม บอกป้าเจนบอกป้าเจนพรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันเกิดอฟอร์ม
บอกป้าเจนป้าเจนครับเลย
ป้าเจนครับ
พรุ่งนี้วันเกิดหนูนะ
วันนี้วันเกิดหนูนะ
โอ้ย
แถมยังมาเต้นบ้านหนูด้วยนะมาเต้นรำแต่ให้สวยๆนะ นี่หนูให้ตังค์เป็นแสนเลย
ว้าว ใจปั้มแท้วะ พ่อเบิร์ดไปไลฟ์ช่วยได้เยอะนะคะพี่ว่าพลัง FC น้องจ่อยใช่ค่ะก็
พ่อพี่โยนมาถึงถุงเลยพี่ไม่รู้มันหายไปไหน
อยู่ตรงนั้นเนาะ หกเชือก ตกมัน3เชือกก็ ช่วยกันเนาะ
Hey, I miss you.
โอ้อี
แค่พี่โยนไม่ถึง
ฟิตไปโต
เอาไปต่อซื้อก็ให้จ่อยกับแม่สาวอุ้ยขอบคุณค่ะ ป่ามากพอ สุดยอดเลยพี่ฟอร์มี
เอาสุดยอดอะไร
ยกถุงปุ๋ยให้
ไอ้สุดยอดอะไรอ่ะ
เอาให้ป้าเจนไปเลยถุงปุ๋ยนี้นี่
แม่สุดยอดอะไร
ฮะป้าเจนบอกหนูสุดยอดไงหนูบอกว่าเต้นเสร็จหนูให้ตังไง
อุ้ยอุ้ยมีบาดแผลด้วย
แม่นางยายจะโอนคะแนนให้นะคะขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวแม่นาง ยกให้หมดเนี่ยทั้งแม่เจนทั้ง
น้ำ
ใช่แม่เขียวไหมเอ่ย
มันก็ตกกล้วยมาแล้วพี่เอา ไว้
แม่เขียวเนาะทั้งแม่เจนทั้งแม่เขียวนะคะ ให้ถุงปุ๋ยนี้เลยประมาณสักเกือบ20หวีได้นะคะ
ไม่เอา10 อันเลย
ให้ป้อนให้เสร็จๆไปเลย
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้ป้อนไม่ถึงไหน
อร่อยครับอร่อย <laughs> โอ้เตะแม่ <laughs> ยานบ่ได้กินเตะแม่ ขอบคุณนะคะ ก็อย่างที่แม่นางบอกนะคะเรื่องไลฟ์สดขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แม่นางคงไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าถ้าท่านใดนะคะอยากจะป้อนนะคะแม่นางก็ยินดีนะคะก็แจ้งความประสงค์แม่นางมาได้เลยเดี๋ยวแม่นางจะป้อนให้นะคะ
ผมไปเหยียบกล้วยแล้ว
จ้ายายเขียวจ้าค่ะ
เขาเป็น
เดี๋ยวแม่นางก็ถือโอกาสนะคะเอาเนี่ยทั้งถุงปุ๋ยนี่แหละ ป้อนจ่อยกับแม่ไปเลย ขอหน่อยขอหน่อยเดี๋ยวจะไปให้สาว พี่ระวังพี่
พ่อระวังดี
หนูอาจจะหัวทิ่ม
ไม่อยากเอาอีกครับ
มาเอามา
ให้รองเท้าหนูอยู่ในนั้น แม่เราไปยังไงรองเท้าหนูอยู่ในนั้นเนาะ
2 คะแนนจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
แม่คันนี้จะอารมณ์
เข้าไปดูคลิปจอยของคลิป ออกมาออกมา พี่คะออกมา
ไม่พอ
ที่เอาบอลลูกแรกไปให้อาจอยและอาจอยกลัวฟุตบอลแต่ก่อนเหมือนไม่โต
แม่รอเล่นน้ำของจริงไหม
ไม่คิดว่าวันนี้อาจอยจะกลายเป็นโอ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ ลาลาลาสวัสดีนะคะ
ว่าอย่าเจ็บ สอนนะสอนนะ
หรือว่าจะโอนให้เยอะกว่านั้นจ๊ะแล้วแต่จะกรุณาเลยค่ะ
ลูกน้องขอลูก
แล้วแต่คุณแม่เขียวจะกรุณาค่ะ เอาที่คุณแม่สะดวกค่ะ แล้วแต่จะกรุณานะคะ โอนแล้วจ้ะน้องนางขอบคุณค่ะ พี่เจน
พี่ขอเป็น สองนะ
อย่าลืมนะคะพี่เจนพรุ่งนี้วันเกิดพี่ฟอร์มพี่ฟอร์มบอกว่าอะไรนะ
เป็นหนึ่งนัด
อย่าลืมมาเต้นรำนะ
จะเปิดเพลงไหมเนี่ย
โอ้ยความคิดของเด็ก วันเกิด พี่ฟอร์มจะได้ครบ5 ขวบ
แม่คะมีกล้วยจะตกค่ะ
เก็บเลยลูก
แต่รู้สามารถ
หมดแล้วจ้า
โอเคให้ สวัสดีไอเหล็ก
พี่อาจอยนั่งโชว์พุงให้ยาย เขียวดูหน่อย
ไว้ไว้ไว้
เดี๋ยวต้องรอลุ้นค่ะ พี่ฟอร์มดูมันวิ่งกระสอบแล้ว เอาใครจะหัวทิ่มเอา อาบน้ำแล้วนั่นน่ะ กระโดดดิ ฮึบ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 
ทำได้แล้วความที่ทำได้
ดูเขาเห็นพี่เล่นดูค่ะดูเขาเห็นพี่เล่น หนูบอกมีเงิน
ไม่น้อย
ให้เป็นแสนเลย
ขอเล่นหน่อย
โอ้ ไม่นางว่าน่าจะแสนกีบได้นะ05งวดที่แล้วพี่ซื้อ06
แม่คะนี่มันกระโปรงเอา
บอกพ่อเบิร์ดอยู่พ่อเบิร์ดบอกพ่อเบิร์ดซื้อแต่วันเกิดพี่ฟอร์มพ่อเบิร์ดซื้อแต่ลอตเตอรี่วันเกิดพี่ฟอร์ม 08แล้วแม่นางก็บอกว่าให้หา05ให้หน่อยพ่อเบิร์ดก็ไม่ฟัง
ปอมค่ะอันนี้มันกางเกงกระโปรงที่สีถุงสูง วัดตัดวัด วัดตัดตัด วัดตัดปัดเมสดาแบบแบบ โฮโฮโฮ
พอแล้วพี่ฟอร์มเหงื่อออกแล้ว
จับเลย
พี่ฟอร์มใจป๋ามากเต้นเสร็จเดี๋ยวให้ตังค์ <laughs> กลัวไม่มีคนมาเต้น กลัวไม่มีคนมาเต้นต้องมีทิป
ไม่ได้รอ
มีดอกไม้สวยๆด้วย
มีดอกไม้สวยๆด้วย
ให้ต้นไม้ฟรีไปเลย
สวยมากเลย
โอ้โหให้ต้นไม้ฟรีไปเลยแล้วต้นไม้ใคร
ทำไมแม่
โอ้ต้นไม้แม่ด้วยโอ้โห อะไรใจป่าขนาดนั้น
ปลูกต้นไม้ด้วยนะจะได้อุดมสมบูรณ์
จ่อยตอนเล็กเล็กแห้งเหี่ยวมากนึกว่าจะไม่โตขนาดนี้ใช่ไม่นานก็ไม่คิดว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้จะแบบ
อร่อยแอดเล่นมัน
มีเนื้อมีหนังขนาดนี้เพราะว่า ตอนนั้นแบบ
ตอนไปเย็นอ่ะ
โอ้น้อย
ตามพี่เล่นบ้า
อาจารย์ลาน้องยังไม่ง่วงเหรอแผลที่มื
จะเล่น ไหนมันจะก่อน
อดีขึ้นแล้วนะคะแต่เขาเรียกอะไรอะ พร้อมระวังล้มลูก
แม่เอาวงไม่อยากให้หนูเล่น
มันไม่สมานดีมาก ไปเอานะเห็นไหมนะตรงกรงกระต่ายนะถุงหนึ่ง ก็แผลก็แห้งดีแล้วนะคะแต่ยังไม่ ไม่นานมันเขาเรียกอะไร พวกตรงหนังมันไม่สมานดีอะ เพราะว่า
ไปแข่งกันไหม
มันเขาเรียกอะไร โอ๊ยเรียกไม่ถูก
ใส่กระป๋อนดี
<laughs> มีแค่ออกแรกคงไม่พาแม่หนีเที่ยวเนาะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ อะไร คุณประภาวันไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ หลงรักเพราะความ <laughs> กระปกกระปิดนี่แหละโอ้ขอบคุณค่ะ ดูนู่นพี่ๆ
ฟัน มาแข่งกัน
ไม่มีอะไรเล่นแล้ว อ่ะแข่งกันใครกันใครจะชนะอ่ะ อ่ะ เร็วๆใครอยากเล่นก็นั่งลง อ่ะนั่งวะนั่งโชว์พุงวะ อ่ะนั่งวะอ่ะนั่งลงเลย อ่ะนั่งลงโชว์พุง ขอโชว์พุงก่อน เดี๋ยวหน้าทิ่มโอ้ยพี่เจนพูดไม่ฟังหรอกรุ่นนี้
นี่ไหมคะเมื่อกี้หนูเต้นแบบนี้อยู่ดีๆหนูก็หน้าทิ่มเลย
นั่นแหละ บอกว่าไม่เอาพอแล้วเดี๋ยวล้มอาบน้ำเสร็จแล้วนะเหงื่อออกเดี๋ยวคันอีก
ไปแล้วนี่
แม่คะเราทำเป็นรถทั้งตัวหนูอ่ะ
เทออกเทออก พาเล่นไปค่ะพ่อไม่อยู่เดี๋ยวงอแง <laughs> โธ่ ถูกพอแล้วจ้ะแม่นาง
แม่ ไม่มีให้อีกเลยร้อน
2,700 คะแนนจ้าเช็คดูเลยจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่นาง ไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวแม่นางไปเช็คนะคะแม่เขียวค่ะ
ไม่เหลือเพียง5 นาที
ฮะ
5 นาทีอย่างนี้นะ
เปียกแล้วอ่ะต้องไปเปิดพัดลมไปลูกไปเปิดพัดลมไป เปิดพัดลมเลย ขอตัวนอนกันนะคะจะหลับก่อนน้องจ่อยซะแล้วค่ะพี่เจนค่ะฝันดีค่ะ สวัสดีอะไรและครอบครัวสวัสดีค่ะคุณมาดามลิลลี่สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะมีแผนอยากไปหาน้องอดไปอีกแล้ว <laughs> สู้ๆค่ะเดี๋ยวมันต้องมีวันของเราอะค่ะ เพราะว่า เนาะ
ไม่มีใครอยู่บนกับ
ลุกขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลย ถ้าไม่ขึ้นก็อยู่ตรงนี้กับน้องก่อน พัดลมกับน้องก่อนก็ได้ เนาะใครมันกำหนดไม่ได้เนาะเรื่องพวกนี้เนาะ เด็กน้อยอาจารย์ดูใจและยิ้มไปด้วยขอบคุณค่ะคุณวันเพ็ญ จ่อยแต่ไม่เล็กนะครับจ่อยกล่าวไว้ <coughs> มาตรงนี้ก่อนก็ มาอยู่เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยเร็ว นั่งลงนั่งตรงนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนนี่ของใครทำเนี่ย พี่ฟอร์ไม่เอารองเท้าไปด้วยเลย หิวนมแล้วครับไปกินนมกับแม่แล้ว เห็นอย่างนี้ผมก็ยังกินนมแม่อยู่นะครับ ยังกินนมแม่เหมือนเดิมนะครับ
แม่ มันอร่อย เอาไว้ครับ ครับตุ่มแม่แม่
ดูทำดูทำ
แม่คะทำไมถึงอีสานมันต้องเตะแม่คะทำไมถึงอีสานต้องทำแบบนี้ด้วยนะ
เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะลูก
แล้ว
ช้างต้องโยกค่ะ
ต้องโยกให้ทำไมอ่ะ
สวัสดีตอนค่ำๆน้องบุญหลายจ่อยคุณแม่จันทิพย์และครอบครัวพ่อเบิร์ดสวัสดีค่ะคุณคิตตี้อินดี้สวัสดีนะคะ
ไม่เข้าใจ
สวัสดีค่ะ ช่วง ค่ำๆนั้นเป็นน้องเป็นน้องจ่อยปลอมนะคะเรามาช่วงดึกๆจะเจอจ่อยจริงนะคะ แม่นางยายโอนแล้วนะ2,700คะแนนจ้าเช็คดูจ้ายายเขียวเองจ้าค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เขียวค่ะเดี๋ยวแม่นางเช็คนะคะคุณแม่ขา เดี๋ยวแม่นางไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวแม่นางเช็คนะคะเดี๋ยวแม่นาง จะอันนี้ไปให้คุณแม่นะคะทาง เพจพายผู้หลายจอยนะคะคุณแม่ขา
ปิ้งปิ้งปิ้งแต่ฉันเพื่อนเพื่อนยัง
ดูกินนมเนี่ยหมั่นไส้ช่วงนี้มากเลย ช่วงพุงน้อยๆตรงเนี้ย ฝันดีใจฝันดีเช่นกันค่ะ
กันจะนาน กันจะนาน กันจะนาน
ฝันดีเช่นกันนะคะ ก็มาบอกพ่อพ่อแม่แม่ ส่งพ่อพ่อแม่แม่เข้านอนเนาะ แม่นางก็มาทักทายมาป้อนกล้วยลูกชายเราแบบจะได้
คงอาจาคาได้
นอนหลับเร็วๆนะคะท้องอิ่มก็จะได้หลับเร็วๆหน่อยพี่คะพี่ไปยก เครือกล้วยที่แม่ตัดไม่หมดอะมาให้แม่ได้ไหม เดินไปดูดิ
ครับ
อันที่แม่ตัดไม่หมดนะ เห็นไหมอันที่แม่เอาออกไม่หมดอะมันเหลือไม่เยอะอะอันที่มันเหลือไม่เยอะอะ
ลูกสือกู
พี่ฟอร์มไปดูพี่ฟอร์มไปดูอีกพี่ฟอร์มมันเหลืออีกไปดูไปดู อันที่มันเป็นแบบเนี้ย เอาไหมแม่ไว้ เห็นไหมป้อนให้คุณแม่เขียวอีกก่อนนะคะ เดี๋ยวนะแม่เอาอันนี้ให้น้องก่อน เพราะว่าจะเอายกอันนี้ให้สาว
หนูก็สูงสิบนะ
เอา อันนี้ไปให้สาวอันนี้ออกให้น้อง เห็นไหมลูกที่มันเป็นแบบนี้น่ะมีอยู่ ไหน เดินอ้อมมาดิ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ให้อาม่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันจะมีอยู่ ไม่ใช่สาวมาลูกมา เดี๋ยวป้อนให้คุณแม่เคี้ยวอีกก่อนนะอ่ะลูกอ่ะอีละอ่ะสาว
แม่ ทำไม ไม่ได้เยอะกว่าอีกอ่ะ
ไม่เยอะเท่ากัน เท่ากัน
นี่มันลูกกระสุนพอมันลูกกระสุนเอง
เท่ากันเท่ากัน ได้เท่ากันครับ
แบบนี้เหรอ
ครับมา
เนี่ย
แบ่งไปให้สาวด้วย
แล้วเขาคุยหนูจะเบิดแล้วค่ะ
จ่อยอายุเท่าไหร่แล้วคะจ่อยอายุ2 ปีค่ะกับอีก3 เดือนแล้วเนาะ
ไม่ตอนนี้แม่อย่าพูดนี่ค่ะเรากินอันนี้
ไม่เขาจะกินอันเล็กเขาอยากกินอันเล็ก
แม่
ขอกินหน่อยไม่กินอันนี้
หนูจะไม่ให้คุณแม่
ฝันดีเจ้ากระปุกออมสิน <laughs> ฝันดีเช่นกันค่ะ โอ้พี่ฟอร์ม
ขอโทษ
พี่ฟอร์มรองเท้าพี่ฟอร์มไหน รองเท้าอยู่นู่นแป๊บมาเลย
ไหน
ขอส่งรองเท้าด้วย
ไหน
นู่นทางนู้น
เอาละใครโยนไป
ฝันดีนะคะแม่ลูกฝันดีเช่นกันนะคะ
เอา หนูจะเอาอันนี้ให้คุณแม่ลูกกลัว กล้วย
ไหมอันนี้เอาไว้ให้
คุณแม่
อันนี้ก็ดึงออกให้น้องไง
หนูจะอยู่ให้คุณแม่
ไม่เคยถึงเธอใครร้องอ่ะ
น้องหนูน่ะร้องเมื่อกี้
ไม่ค่ะ หิวเหรอ
พี่ฟอร์มมันเคี่ยวงาหน่อย
มันเที่ยวงานน้อยแหละครับ
โอ้ทุกวันนี้ เอางาอันนี้หมดค่ะอันนี้เอาให้น้องนะอันนี้แม่เอาไปให้สาวแล้วนะ ของสาวได้แล้วนะที่เหลือให้น้องนะ พอแล้ว
ไม่เยอะ
เยอะแล้ว
โอ้ my god
ฟอร์ม เนี่ยกิ้งมานี่ละ
อะไร
นี่กล้วยกิ้งมานี่นะเห็นไหมตรงเงามืดๆอ่ะมาเอารองเท้าให้ด้วย ทุกวันนี้เอางาถวายพระแม่ธรณีหมดแล้วค่ะ ไม่เหลืองาแล้ว
พี่อยู่ที่สูงเลยฟอม
ดูพี่ๆเดี๋ยวก็จะได้เอาพี่ๆเข้านอนเหมือนกัน เพราะว่า เด็กน้อยดึกแล้ว ก็ขอบคุณนะคะวันนี้เนาะ มีแม่เจนแล้วก็คุณแม่เขียวนะคะ สมทบทุนนะคะซื้อกล้วยให้จ่อยนะคะ วันนี้ป้อนน้องนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลย ยังไงก็ ส่งพ่อแม่แม่ FC นะคะ เข้านอนนะคะ นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพลายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่น้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บแล้วเลยกินกล้วยอิ่มแล้ว <laughs> ครับครับอะครับแม่แม่ FC แล้วคนเก่งเลยฝันดีทุกคนนี้นะคะทุกคน เสียงดัง โอ้ยตาเหลือกใสสับ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะได้พาพี่ๆเข้านอนแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า